สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จากช่อง Bowsara นะคะ วันนี้โบจะพามารีวิวการขยายต่อเติมตัวบ้านจากบ้านทรงหมาแหงนเป็นทรงโมเดิร์นนะคะ แล้วก็มีการต่อตัวบ้าน จากขนาด4คูณ9เมตรนะคะ เป็นหน้ากว้าง 13 เมตร คูณ 9.8 เมตรด้วยนะคะเพื่อนๆ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่า วิธีการทำแล้วก็ หลักการทำหรืองบประมาณเป็นยังไงตามมาดูกันได้เลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นบ้านทรงเดิมที่เรารื้อออกนะคะ จากเดิมนะคะ4คูณ9เมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำบ้านหลังนี้ 36 ตารางเมตรนะคะ ก็จะขยายเป็น หน้ากว้าง 13 เมตร คูณ 9.8 เมตรนะคะ โดยที่จะเพิ่มเสามาทั้งหมด 10 ต้นนะคะ เราก็จะมีการขุดหลุมด้านหน้า3นะคะ ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังเพื่อที่จะขยายเป็น ครัวแล้วก็ห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ ที่เรารื้อออก ส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ แล้วก็จะนำเหล็กมาตัด เชื่อมทำ footing นะคะ เสาที่เราเพิ่มเนี่ยค่ะ เราจะเพิ่มมาทั้งหมด 10 ต้น อันนี้เราก็มีการมัดเสาเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการเท footing เทเสาเทคาน ในส่วนของหลังคานะคะ เราก็มีการรื้อโครงออกหรืออกไก่ออกนะคะ แต่ส่วนที่ยังเก็บไว้ก็คือเป็นรัดคอนะคะเพื่อนๆ แปลนบ้านหลังนี้ก็จะเพิ่มมาเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว นะคะ นี้เรามาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ใช้แมคโครขุดหลุมนะคะ เพื่อนๆ เราไปดูด้านหลังกันนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของข้างหลังนะคะ 2 อันนี้ก็คือบ่อเกิดบ่อกอง เพราะว่าเราจะทำเป็น2ห้องน้ำ ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ จะใส่บ่อเกิดบ่อกองเพิ่มเข้าไป เมื่อเราเท footing นะคะ ตั้งเสา เราก็จะมีการ เทคานนะคะ เอาดินเข้าคานปรับพื้นที่ เทพื้น วางตะแกรงเหล็กนะคะ แล้วก็เทพื้น ส่วนโครงหลังคานะคะ ก็จะมีการขึ้นโครงหลังคาเพิ่มอกไก่แล้วก็มุงหลังคาค่ะ คราวนี้เราไปดูพื้นที่ในตัวบ้านที่เราจะมีการ ปรับปรุงกันนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวบ้านหลังเดิมนะคะ พอต่อเติมด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเบื้องตัวเก่าอะค่ะ เราจะใช้วิธีการเอากระเบื้องตัวใหม่ปูทับโดยใช้ปูนกาวนะคะ ทับกระเบื้องอันเก่า คราวนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะ ว่าแล้วถ้าอยากให้พื้นมันสูงกว่าเดิมจากอันเก่าล่ะคะ จะทำยังไง ถ้าในกรณีที่อยากพื้นสูงจากเดิม ก็จะมีการเลาะกระเบื้องอันเก่าออกให้หมดนะคะ แล้วก็ใช้ปูนทรายในการเท ใช้ปูนทรายในการ ปูพื้นกระเบื้องค่ะ ก็จะทำให้ พื้นนะคะ สูงจากเดิมด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ภายในของบ้านหลังเก่านะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำก็จะเอาไปไว้ข้างหลัง ที่ขุดหลุมใหม่เมื่อกี้นะคะ เพราะข้างหลังจะให้เป็นในส่วนของห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างที่เราขยายตัวบ้านค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นการรีวิวในเบื้องต้นก่อน โบก็จะมารีวิวบ้านหลังนี้เรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ต้นจนเสร็จเลยค่ะ ส่วนงบประมาณของเจ้าของบ้านที่ตั้งไว้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 ไม่เกิน 1,500,000 บาทค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ราคางบประมาณค่าช่างค่าของค่าแรงเนี่ย อย่างดังที่กล่าวไปแล้วก็คือ 1,400,000 ถึง 1,500,000 นี่คือรวมทั้งค่าของค่าแรงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาก็ อาจจะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่แล้วก็วัสดุ ที่เลือกใช้ด้วยค่ะเพื่อนๆ วันนี้โบก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ